เดี๋ยวนี้ชีวิตเราเป็นยังไงครับ เร่งรีบ มลภาวะ ความเครียดรุมเร้าไปหมดเลยใช่ไหมครับ การดูแลสุขภาพแบบเดิมๆที่เคยทำกันมาเนี่ย เอออาจจะไม่พอแล้วก็ได้นะครับ แต่ถ้ามันมีนวัตกรรมอะไรที่ล้ำไปกว่านั้นล่ะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ โอเคครับ นี่คือแผนการเดินทางของเราในวันนี้ เราจะเริ่มจากการทำความเข้าใจความท้าทายด้านสุขภาพในยุคนี้กันก่อน แล้วไปดูกันว่า DHA ที่เราคุ้นเคยเป็นดีเนี่ย มันมีข้อจำกัดอะไรซ่อนอยู่ ก่อนจะไปพบกับพระเอกของเรา ซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่ที่เปรียบเหมือนซุปเปอร์คาร์เลยครับ แล้วเราจะปิดท้ายด้วยประโยชน์ของมันแบบเน้นๆ และคู่มือการใช้งานที่เข้าใจง่ายครับ เอาล่ะครับ มาเริ่มกันที่ต้นตอของเรื่องกันก่อนเลย ในโลกที่ทุกอย่างมันหมุนเร็วไปหมด เต็มไปด้วยความเครียดแบบนี้เนี่ย มันทิ้งร่องรอยอะไรไว้กับสุขภาพของเราบ้าง และคำถามที่น่าคิดก็คือ การดูแลสุขภาพแบบเดิมๆที่เราทำทำกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ย มันยังเอาอยู่ไหมครับ กับสารพัดความท้าทายที่เราต้องเจอในแต่ละวัน ลองนึกภาพตามนะครับ ในแต่ละวันเนี่ยร่างกายเราโดนอะไรบ้าง ความเร่งรีบ deadline ที่บีบคั้น ไหนจะมลภาวะที่เราหายใจเข้าไป ความเครียดที่สะสมมาเรื่อยๆ แล้วก็แสงสีฟ้าจากหน้าจอที่เราจ้องกันแทบจะทั้งวัน โอ้โห ปัจจัยทั้งหมดนี้มันรุมเร้าเราตลอดเวลาเลยครับ นั่นก็แปลว่าร่างกายของเราเนี่ยต้องการตัวช่วยที่มัน advance กว่าเดิมแล้วล่ะค่ะ พอพูดถึงตัวช่วย หลายคนก็จะนึกถึง DHA ใช่ไหมครับ แต่รู้ไหมครับว่าฮีโร่บำรุงสมองตัวนี้เนี่ยอาจจะมีจุดอ่อนซ่อนอยู่ ที่เราอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนเลยก็ได้ ใช่ครับ คือเราปฏิเสธไม่ได้เลยว่า DHA เนี่ยเป็นที่รู้จักกันดีมาก ๆ ในเรื่องของการบำรุงสมอง บำรุงสายตา ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ แล้วก็เป็นอะไรที่หลายคนคุ้นเคยกันอยู่แล้ว แต่ปัญหาใหญ่มันอยู่ตรงนี้ครับ คือสิ่งที่เรียกว่าความไม่คงตัว พูดง่ายๆก็คือ DHA ทั่วไปเนี่ยมันเปราะบางมากครับ โดนอากาศ โดนแสง โดนความร้อนนิดหน่อยก็เสื่อมสภาพแล้ว ทีนี้ลองคิดดูสิครับว่ากว่ามันจะเดินทางไปถึงเซลล์ในร่างกายเราเนี่ย ประสิทธิภาพมันจะเหลือเท่าไหร่ และนี่แหละครับ คือจุดที่น่าตื่นเต้นมาก เพราะมันมีนวัตกรรมใหม่ล่าสุดที่ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหานี้โดยเฉพาะเลย โอเค ชื่ออาจจะยาวแล้วก็ฟังดูยากนิดนึงนะครับ ไตรโดโคซาเฮกซาโนอิน เอ โอ เอ็กซ์ แต่หัวใจของมันง่ายนิดเดียวครับ นี่คือ DHA ที่ถูกอัปเกรดไปอีกขั้น คำว่า เอ โอ เอ็กซ์ ที่ต่อท้ายเนี่ยมันย่อมาจาก Antioxidants ซึ่งก็คือสารต้านอนุมูลอิสระ แปลว่ามันถูกออกมาให้เสถียรสุดๆ ไม่เสื่อมสลายง่ายๆ เพื่อให้ร่างกายเราเนี่ยเอาไปใช้ได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย มีคนเปรียบเทียบไว้ได้เห็นภาพมากเลยครับ เขาบอกว่าถ้า DHA ทั่วไปเนี่ยเหมือนรถยนต์ธรรมดาที่ก็ใช้งานได้ดีนะ แต่เจ้า ไตรโดโคซาเฮกชาโนอิน่า เอ โอ เอ็กซ์ เนี่ยมันคือซุปเปอร์คาร์ครับ ที่มีสมรรถนะสูงสุดในทุกๆด้าน พอมาดูเทียบกันแบบนี้ยิ่งชัดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโครงสร้างโมเลกุลที่อัดแน่นกว่า ความคงตัวที่ทนทานต่อการถูกทำลาย และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ความสามารถในการดูดซึมเข้าสู่เยื่อหุ้มเซลล์ ซึ่งเป็นจุดที่ร่างกายจะนำไปใช้งานได้จริง ๆ มันเหนือกว่ากันคนละชั้นเลยค่ะ เอาล่ะ ทีนี้พอเรารู้แล้วว่ามันเป็นซูเปอร์คาร์คำถามต่อมาก็คือ แล้วสมรรถนะที่ว่าเนี่ย มันจะช่วยอะไรกับสุขภาพของเราได้บ้าง มาดูกันครับ อย่างแรกเลยคือเรื่องสมองครับ ตัวนี้มันจะเข้าไปทำหน้าที่เหมือนเป็นบอดี้การ์ดคอยปกป้องเซลล์ประสาทของเรา แถมยังช่วยยับยั้งตัวการที่อาจจะก่อให้เกิดอัลไซเมอร์ ที่สำคัญคือมันไปเสริมสร้างการเชื่อมต่อของเซลล์ประสาท ซึ่งผลที่ได้ก็คือความจำดีขึ้น การเรียนรู้ดีขึ้น และก็มีสมาธิมากขึ้นด้วยครับ ต่อมาเรื่องของดวงตา ในยุคดิจิทัลแบบนี้เราหนีไม่พ้นแสงสีฟ้าใช่ไหมครับ ตัวนี้จะทำหน้าที่เหมือนเป็นแว่นตากันแดดจากภายในเลย คอยปกป้องจอประสาทตา ช่วยให้มองเห็นในที่มืดได้ดีขึ้น ลดอาการตาล้า ตาแห้ง แล้วก็ยังช่วยป้องกันโรคจอประสาทตาเสื่อมในระยะยาวได้อีกด้วย และสุดท้ายนะครับ มันยังช่วยชะลอวัยจากข้างในเลย ด้วยการเข้าไปต่อสู้กับการอักเสบเล็กๆ น้อยๆ ที่เกิดขึ้นในระดับเซลล์ทั่วร่างกาย ซึ่งผลที่ได้เนี่ย มันส่งผลดีไปหมดเลยครับ ตั้งแต่ผิวพรรณที่ชุ่มชื้นขึ้น ไปจนถึงหลอดเลือดที่ยืดหยุ่น ซึ่งก็คือดีต่อสุขภาพหัวใจของเราด้วยนั่นเอง โอเค ฟังดูดีมากๆ เลยใช่ไหมครับ ทีนี้มาถึงส่วนที่สำคัญไม่แพ้กัน แล้วในทางปฏิบัติล่ะ เราจะเอาความรู้นี้ไปปรับใช้ยังไงได้บ้าง แล้วใครกันบ้างนะที่น่าจะลองพิจารณาเสริมสารอาหารตัวนี้เป็นพิเศษ มาดูกันครับ เอาจริง ๆ นะครับ คือมันเหมาะกับคนหลายกลุ่มมาก ๆ เลย ไม่ว่าจะเป็นคนวัยทำงานที่เจอกับความเครียดสูง ๆ ทุกวัน ผู้สูงอายุที่อยากจะดูแลสมองและความจำให้ยังเฉียบคม น้อง ๆ นักเรียนนักศึกษาที่ต้องใช้สมาธิและความจำเยอะ ๆ หรือจริง ๆ แล้วก็คือทุกคนที่อยากดูแลสุขภาพแบบป้องกัน ไม่อยากรอให้ป่วยก่อนนะคะ ทีนี้ถ้าจะเลือกหาผลิตภัณฑ์ประเภทนี้จะดูยังไงดี มี สาม ข้อง่าย ๆ ให้เช็คกันครับ ข้อแรกเลย ดูแหล่งที่มา ต้องมั่นใจว่ามาจากปลาที่สะอาด ปลอดภัยจากโลหะหนัก ข้อ สอง เช็คมาตรฐานการผลิต มองหาสัญลักษณ์อย่าง จี เอ็ม พี หรือ ไอ เอส โอ ไว้ก่อน และข้อสุดท้ายที่สำคัญมาก คือปรึกษาแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญครับ โดยเฉพาะถ้าเรามีโรคประจำตัวอยู่แล้ว และย้ำอีกครั้งนะครับ อันนี้สำคัญมาก ๆ สำหรับคนที่แพ้อาหารทะเล หรือว่ากำลังทานยาละลายลิ่มเลือดอยู่ อย่างเช่นวาฟาริน ต้องปรึกษาแพทย์ก่อนเสมอเลยนะครับ เพื่อความปลอดภัยสุด ๆ ถ้าจะให้สรุปสั้น ๆ เลยก็คือการเลือกใช้สารอาหารตัวนี้เนี่ย มันไม่ใช่แค่การกินวิตามินทั่วไป แต่มันคือการลงทุนครับ เป็นการลงทุนกับศูนย์บัญชาการของร่างกาย นั่นก็คือสมอง และหน้าต่างสู่โลกกว้างของเราก็คือดวงตานั่นเอง และสุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายให้ไปลองคิดกันดูนะครับว่า สุขภาพที่ดีเนี่ย มันคือผลลัพธ์ของการลงทุนที่เราตั้งใจสร้างขึ้นมา หรือเป็นแค่เรื่องบังเอิญที่เราควบคุมไม่ได้ คำตอบอาจจะช่วยให้เราเห็นแนวทางการดูแลตัวเองในระยะยาวได้ชัดขึ้นนะคะ